สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักเจอกันตามสัญญานะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ พี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เอ่อเข้าใจอยู่เนาะ <coughs> เป็นอะไรที่เจ็บช้ำสำหรับคนที่เสีย เนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ ตื่นเต้นดีใจสำหรับคนที่ได้ มันเป็นธรรมดา มันคนละขั้วคนละคนละอย่างกัน สำหรับคนที่ได้และคนที่เสีย อาจารย์เข้าใจคนที่มาคอมเมนต์แล้วแอดมินเขากดออกเนาะ อาจารย์ก็ยังที่จริงน่าจะเอาไว้แอดมินเขามีหน้าที่เห็นอะไรไม่ดีเขาก็เซ็นเซอร์ ก็มีเข้ามามาต่อว่าว่าเป็นไงอะ เอ่อ อะไรนะอาจารย์ก็จะส่วนมากอาจารย์ก็จะเป็นอย่างเงี้ย พออะไรที่เราไม่อยากจำเราก็จะพยายามจะลืม แต่ก็ ท่านที่โกรธแค้นที่ว่าเออไม่ได้โม้ดีนักขี้โม้ดีนักเป็นไงเอ่ออะไรต่ออะไรก็พูดเยอะอ่ะพูดเยอะอยู่นะเข้ามาพิมพ์คือคงใช้อารมณ์อ่ะโกรธอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามาบอกว่าโม้ อาจารย์ไม่ได้โม้เลขเลขของอาจารย์เนี่ยสิบชุดมันเข้าจริงๆแต่ว่า มีอยู่รอบนึงที่มันไม่เข้าจำได้ไหมคะมันรอบนึงมันไม่เข้า แล้วก็อาจารย์เอาตัวที่มันเยอะๆไปไว้ข้างท้าย แล้วก็เอาตัวเด่นของอาจารย์มาไว้แม้มีมีตัวเดียวอาจารย์ก็เอาออกมาไว้ เสร็จแล้วบางบางท่านก็ไม่ถูกใจท่านบางท่านก็บอกว่าอีตัวอื่นอ่ะที่มันเยอะๆที่มันเด่นเยอะๆทำไมไม่เอาออกมาบางทีเราไม่รัก ความรู้สึกว่าเราไม่รักตัวที่มันเด่นเยอะๆอ่ะบางทีเด่นเยอะๆมันกลายเป็นดับเยอะๆไปอะไรเงี้ยมันไปตรงกับสูตรดับของอาจารย์อาจารย์ก็ไม่เอาออกมาเนาะเหมือนรอบเนี้ยสามเด่นเยอะอาจารย์ก็เลยเออเด่นเด่น ก็เลยเอาสามกับสี่เห็นไหมเด่นนั้นมันไม่มา เนาะก็คือทำตามใจแต่ว่าใน วี ไอ พี อ่ะอาจารย์รักห้ารักสองอาจารย์ก็จะใส่ไว้ คือมันเอาใส่ไว้ทั้งหมดไม่ได้แล้วมาทั้งหมดไม่ได้ข้างนอกอ่ะ อ่าพี่น้องเห็นไหมพอไม่ได้สักครั้งหนึ่งอาจารย์ก็จะโดน ก็ก็มันเป็นอย่างนี้ นะเอ่อที่จริงอ่ะอาจารย์อ่ะเป็นบางคนอ่ะเอ่อทำดีแล้วคือโดนด่าเขาก็ไม่อยากทำนะ เออหยุดหยุดไปเที่ยวสักสามสี่เดือนก็ได้นะ เออไม่ได้ได้อะไรสักบาทนึงแล้วว่าพอไม่ถูกใจก็จะมาด่าแต่บางคนเขาก็ได้ เขาได้เขาได้สามตัวด้วยซ้ำพี่น้องไปอ่านคอมเมนต์ดู บางท่านบอกว่าเล่นเลขแล้วดูคือเขาใช้เขาเล่นในความฉลาดของเขาอะ แล้วเขาได้อะ บางคนเขาเล่นแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมคะสามตัวเป็นแถวเลยเนี่ย บางคนก็ไขว้อย่างนี้เอาเลขนี้มาไขว้กันไขว้แล้วไขว้ไม่กี่หางเขาได้เพราะว่าสิบสูตรเนี่ยมันเข้าจริงๆไม่ใช่ไม่เข้าอาจารย์บอกแล้วไงสิบเก้าสูตรเนี่ยเข้าอ่าสองสูตรบ้าง อ่าเอ่ออ่าไม่ใช่ไม่เข้าสองสูตรบ้าง ไม่เข้าหนึ่งสูตรบ้างแต่ส่วนมากจะเข้า มันเข้าเยอะเนี่ยเห็นไหมคะไม่เข้าสองสูตรสามสูตร มันเข้าอันนี้เนี่ย ไม่เข้าสองสูตร แต่ถ้าไอ้ที่เห็นเยอะๆน่ะเบิ้ลหาม เบิ้ลหามตองเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่เข้าสองสูตรไม่เข้าสามสูตร อ่ะอันนี้นี่เบิ้ลหามตองแล้วเลขเก้าสี่ตัว เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ศูนย์เจ็ดอะไรเนี่ยสองศูนย์เจ็ดอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยศูนย์เจ็ดเห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ้ลหามตองอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่เบิ้ลหามตองมันจะเข้าอย่างเงี้ย เนี่ยไม่เข้าอยู่สูตรเดียวเห็นไหมคะ อ่ะ เนี่ย ถ้าเบิ้ลหามตองเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนนี้เข้าเบิ้ลหามตองเยอะนะ อ่ะอันเนี้ยเห็นไหมคะ เนี่ยไม่เข้าสามสูตร อ่ะอันเนี้ยเนี่ยนี่ศูนย์สองสองเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดอะไรสักอย่าง เนี่ย รอบนี้เห็นไหมนี่มันก็เข้า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะเวลาถ้าพลาดมาอาจารย์ก็โดนเนาะ อาจารย์ก็ให้เลขฟรีนะเนี่ยนะ แต่บางท่านเขาได้อะอาจารย์ก็ดีใจกับเขาด้วย แต่ไม่ได้ก็โดนด่าเป็นธรรมดาเนาะ เออ ก็อาจารย์ก็พยายามเต็มที่แล้ว คือเราก็มั่นใจเนาะเราก็มั่นใจแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเต็มร้อยคือพูดไม่ได้ ในใน YouTube เนี่ยไปพูดโฆษณาเกินจริงนะโดนนะปิดช่อง อาจารย์ก็บอกว่ามั่นใจ มั่นใจ วี ไอ พี อ่ะมั่นใจเต็มร้อยอยู่แล้ว วี ไอ พี เราให้เขาอยู่ข้างในนั่นน่ะ เอ่อใครไม่มีใครมาว่า วี ไอ พี อ่ะมันจะเข้าตัวรองหรือเข้าตัวจริงอ่ะมันไม่กี่หางอ่ะเขาได้อ่ะเราโอเค เพราะว่า วี ไอ พี วี ไอ พี เนี่ยเรา คือคือเราอ่ะเอ่อ พยายามที่จะให้เขาได้เพราะว่าเขาเป็นสมาชิก วี ไอ พี คำว่า วี ไอ พี เนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตลอดชีพเขาทุ่มทุนมามาเป็นสมาชิกเราเขากล้าเขาไว้ใจเรา เราก็ต้องทำให้เขาได้เต็มที่เนาะอาจารย์ก็ทำให้ตามนั้น แล้วเดี๋ยวงวดนี้ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุด แล้วงวดนี้ก็ยังมั่นใจ วี ไอ พี เหมือนเดิม ใครเชื่อก็เข้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรคือคนเราพี่น้องทุกคนอาจารย์ว่า ทุกคนฉลาดไม่โง่ให้ใครมาจูงจมูกได้ คืออาจารย์ทำมาสิบกว่าปีปีที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย คิดว่า ถ้าอยู่ไม่ถ้าไม่ไอ้นี่จริงอยู่ไม่ได้ ถ้าอาจารย์มานั่งทำหวยจุดธูปจุดเทียนหรือว่าคนนู้นให้มาคนนี้ให้มาอาจารย์อยู่ไม่ได้แล้วค่ะไอ้ที่ดังๆมาเอาเหอะกี่รอบ เดี๋ยวก็รู้ มันจะอยู่ได้ถึงสิบเอ็ดปีเหมือนอาจารย์ไหมอ่ะ ก็ตามนั้น ก็ ใครใครเอ่อ ใครเชื่อก็เข้ามาเท่านั้นเองถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อ่ะเลขหลักร้อยวันนี้อาจารย์ให้แล้วนะ มันไม่ค่อยเข้าหลักร้อยสองสามงวดมาเนี่ยเข้าหน่วยสิบเข้าหน่วยสิบเข้าหน่วยสิบไอ้รอบนี้ก็เข้าหน่วย นะไม่เข้าหลักหลักร้อยแต่หลักร้อยสามตัวหน้าสามตัวท้ายเข้าดีบอกได้แค่นั้น อ่ะ พี่น้องแคปได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ โอ้โหโดนว่า อ่าแล้วก็แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งพออีกท่านหนึ่งว่าอีกท่านก็มาบอกว่า หวยอ่ะวิ่งอ่ะไม่เข้าเลย ก็อาจารย์บอกแล้วอาจารย์ก็รับผิดว่ามันไม่เข้าแต่ว่ามันบนเข้าล่างล่างเข้าบนเอ้ยบนเข้าอ่าล่างเข้าบน ก็อาจารย์ก็บอกแล้วว่าล่างเข้าบนเนาะมันสลับกันคือคำพูดพูดแค่นี้ถ้าผิดก็ขออภัยก็ล่างให้ล่างสองเนี่ยมันไปเข้าบนเนาะ แต่บนน่ะเข้าหมดนั่นแหละแต่มันเข้าตัวรองเนี่ย สองห้าแปดน่ะอยู่อยู่ในตัวรองหมดคล้ายๆว่าอาจารย์ผิดเองอาจารย์เลือกสามกับสี่ ขออภัยนะคะ ก็ดูเอาพิจารณาวิจารณญาณนะ บางครั้งมันก็มีผิดมีพลาดกันบ้าง การตัดสินใจนี่แหละ แต่ อาจารย์ก็ให้ตามนี้ชอบอะไรก็ให้อยู่ในเนี้ย ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนี่ให้มา มาเป็นแนวทางนะอาจารย์บอกแล้วว่ามันเป็นแนวทางนะคะสำหรับพี่น้องไม่ได้บอกว่าเล่นเท่านั้นเท่านี้อะไรไม่ไม่ให้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องได้เล่นลอตเตอรี่กันนะ ก็เชื่อใจก็ตามมาไม่เชื่อก็ก็ดูเอาอาจารย์ก็บอกว่าพิจารณานะ อ่ะอันนี้ก็มาแล้วนะ ของรอบนี้นะใครที่อยากจะทำตามก็ดูเอาศึกษาเอานะคะมีบางท่านเก่งนะทำได้ อาจารย์ไม่อยากสอนเพราะว่ามันทำยุ่งยากมันต้องสลับไปทางนู้นทีสลับมาทางนี้เจ็ดสลับมาทางนี้หกมันมันยุ่งยากอันไหนยุ่งยากก็จะไม่ไม่สอนเนาะ แต่สูตรอะแปดเก้าสูตรพี่น้องทำกันได้นะเพราะว่าอาจารย์รู้เลยว่าอันไหนที่อาจารย์ทำผิดอะเนี่ยเห็นไหมพออาจารย์เริ่มทำผิดอะใช้ไม่ได้ละผิด อ่ะอันนี้ก็ห้าสองออกตรงๆแล้วก็เข้า วี ไอ พี ห้าสองนะ ถ้าไม่เข้าก็บอกไม่เข้า แต่ถ้าเข้าก็บอกว่าเข้า ใน วี ไอ พี หรือในไหนก็แล้วแต่ถ้าบอกไม่เข้าก็คือไม่เข้าขออภัยนะรอบนี้ไม่เข้าอาจารย์จะพูด คนเราอ่ะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเราเราพูดอะไรเราซื่อสัตย์ต่อเขาเราตรงต่อเขาเขาก็ให้ใจเราเราให้ใจเขาเขาให้ใจเราเหมือนให้ของอะพี่น้อง เราเอาของไปขายเขาอะ เขาก็ซื้อเราถือว่าขาดกัน ถ้าเราทำให้เขาเราเอาของไปให้เขาทานอีกหน่อยเขาก็มาให้เราทานเพราะว่าอะไร มันแบ่งเรานึกถึงบุญคุณกันแบ่งแยกกัน แต่ถ้าหากว่าอันไหนอาจารย์ให้ผิดแล้วพี่น้องเสียทรัพย์สินเสียเงินขออภัยค่ะขออภัยนะคะ อ่าก็ถ้าเชื่อใจก็รอบหน้าว่ากันใหม่รอบนี้แหละ อาจารย์พยายามเต็มที่เพราะว่า ตอนนี้เราก็รู้ละว่าเลขอะไรมันมันอ่า เลขอะไรที่มันผิดผิดผิดไปแล้ว แล้วมันมันจะเริ่มอีกใหม่อีกกี่ครั้งกี่ครั้งกี่งวดเราต้องดูเราต้องศึกษาด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเราทำเรื่อยเปื่อยไปตามเนี้ยไม่ใช่อาจารย์ดูนะแล้วก็เราก็มีของเราสูตรใหม่ของเรามาเรื่อยๆเราศึกษาไว้ เนาะเพราะว่าจะต้องก้าวหน้าจะต้องได้ คนที่มาพึ่งเราเขาจะต้องได้นะคะ พี่น้องอยากจะซื้อของอยากจะอะไรก็แคปได้เลยนะเบอร์สองเบอร์นี้ก็คือของอ่าส่วนมากอาจารย์จะรับนะรับ ถ้าบุญดวงสมพงษ์กันบุญมีบุญต่อกันก็จะได้คุยกันจะได้ฟังเสียงกันนะคะเนาะก็ขอบพระคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นคำติชมหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็น้อมรับไว้นะคะขอบพระคุณ ที่ <coughs> ให้ความไว้วางใจกันนะคะ อันนี้ก็แคปได้เลยนะหนึ่งอาจารย์ให้แคปอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วก็สูตรโต๊ดเนาะสูตรโต๊ดอ่ะ มีพี่น้องบางท่านก็จะมีสูตรของตัวเองถ้ามีสูตรของตัวเองแล้วเนี่ยขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งอ่ะมันมีเลขอะไรบ้าง อ่าเพียงหนึ่งตัวพี่น้องหนึ่งตัวมันจะออกเบิ้ลออกหามออกตองอะไรก็แล้วแต่ได้แน่ๆได้เงินแน่ๆสูตรโต๊ดอ่ะเพราะอาจารย์ทำครอบคลุมไปให้หมดเลยไม่มีออกเพี้ยนออกออกเกินแต้มขาดแต้มไม่มี ได้เป๊ะๆอ่าสิบได้ร้อยอ่าสิบได้ร้อยร้อยได้หมื่นหมื่นได้แสนแสนได้ล้านอย่างที่เขาบอกเข้าล้านเปอร์เซ็นต์นะสำหรับสูตรโต๊ดใครอยากได้ก็ทักทายเข้ามาไม่แพงอย่างที่คิดสูตรอาจารย์ขายสูตรพี่น้องก็ได้บุญเพราะว่าอะไร เราเอาไปช่วยคนที่เขา ตกทุกข์ได้ยากที่เขาไม่มีกำลังที่จะมา เหมือนเรา เอาเรียกว่าคนที่ไม่เหมือนเรา ความสามารถไม่เหมือนเราเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อ่าเท่านั้นเอง อ่าก็ อาจารย์ไม่ได้มีมูลนิธิเนาะ คนเราช่วยด้วยใจเท่านั้นเองไม่มีมูลนิธิมูลนิธิมันต้องไปจดทะเบียนมูลนิธิต้องหาเงินต้องมีคนมาทำรายเดือนมีคนมาโอ้ต้องตรวจสอบดูแลกันเยอะอาจารย์ทำได้แค่ไหนไปแค่นั้นเราช่วยตามกำลังทรัพย์หรือใครร่ำรวยแล้วอยากจะทำบุญก็ในนี้ ตามนี้อยากจะช่วยซื้อของซื้อกาแฟลดความอ้วนอยากจะได้วิตามินซีอยากจะได้พวงกุญแจเป็นหยกหรืออยากจะได้สร้อยข้อมืออ่าหยกค่อยสร้อยค่อยสร้อยคอหยกหรือว่าเป็นปีเสียเป็นอะไร ก็แล้วแต่พี่น้องอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามา ทำได้เป็นพลังบุญเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าคนเราอาจารย์ก็จะพิมพ์ไว้ในในเอ่อ เอ่อใน เอ่อ วี ไอ พี หรือว่า เอฟ ซี ของอาจารย์ว่า ทำบุญ ตอนหนึ่งท่านเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยช่วย เอฟ ซี เอ่อช่วยคนป่วยได้หนึ่งรายนะ ค่า เอ่อ เป็นค่าเอ่อ ยาสลบค่าน้ำเกลือค่าหมอค่าอะไร อ่าหนึ่งคนก็ได้แล้วก็ได้ช่วย เรียกว่าได้ช่วยชีวิตได้ยื้อจากเลขศูนย์นะคนเราเขาบอกเลขเก้าอ่าเลขมันมีสิบตัว ดวงของคนน่ะมันจะหมุนนะใครดวงดีก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนกระโดดข้ามเลยไปเลขเก้าเลยสูงสุด เป็นมหาเศรษฐีรวยไปแต่เวลาดวงตกมันลงมาที่ไหนคะมันลงมาที่เลขศูนย์หรือเลขหนึ่งหรือเลขสองหรือจะค่อยๆถอยลงมาก็เป็นไปได้ถ้าตกเลขศูนย์คือดับ คือดับศูนย์คือเสียชีวิตถ้าลงมาเลขหนึ่งก็คือขั้นต่ำสุดถึงขั้นต้องโดนจองจำหรือว่าเริ่มต้นใหม่ เลขสองก็ค่อยไต่ขึ้นมาอ่าทีนี้ว่าชีวิตของคนคนบางคนอ่ะถึงเลขหนึ่ง ก็เราเราจูงเราจูนเราจับเขาช่วยกันเย่อขึ้นมาได้เขาอยากรอดบางทีบางคนเราบางทีเขาไม่ได้อยากรอดอะไร เขาเขาขอที่จะไม่เสียชีวิตหรือคือจะไม่จากไปเพราะว่าเขาห่วงคนข้างหลัง บางคนมีลูกคอยเป็นห่วง บางคน เยอะค่ะหลายอย่าง ก็ ก็เป็นอย่างนั้น <laughs> อาจารย์คุยไปก็ไปมองแมวหลังบ้านปล่อยเขาไว้วิ่งเล่นกันอยู่หลังบ้านนะ หลายตัว กำลังสนุกสนานกัน <laughs> อาจารย์ก็ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมวเลี้ยงแมวส่วนมากเลี้ยงแมวไม่ได้เลี้ยงหมาเคยเลี้ยงหมาแล้วก็ เขาเสียชีวิตในอ้อมกอดเราก็เลยปฏิญาณว่าจะไม่เลี้ยงอีก แล้วก็สุดท้ายลูกเอาแมวมาอีก ก็เลี้ยงแมวก็เลี้ยงอีกทีนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยจิตใจ พูดถึงว่าเนาะได้ช่วยคนป่วยเนี่ย เราต้องนึกถึงว่าเรา ทานข้าวต่อมื้อเนี่ยจานเดียวเราก็อิ่ม เราช่วยคนอื่นแบ่งเบาแบ่งเบาภาระช่วยเขามันก็มีความสุขนะ อย่างอาจารย์เนี่ยมีลูกมีหลานนะเราก็เราก็ ลูกเขาก็รับผิดชอบเนาะ เขาก็เห็นว่าเราอะสว ทำได้เขาก็มาให้คุณแม่ อยากได้อะไรคุณคุณแม่ก็อยากทานอะไรคุณแม่ก็ทานอยากได้อะไรคุณแม่ก็ซื้อหาเอานะ แต่ที่นี่ว่า <coughs> มาหลังๆเขาจะรู้ว่า อ่ะคุณแม่ ไม่ใช่ละ คุณแม่เอาไปช่วยคนนู้นช่วยคนนี้เงินของคุณแม่ไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ไม่ดูแลตัวเองเลย อ่าเขาก็บอกว่าคุณแม่คุณแม่ต้องดูแลตัวเองนะไม่ใช่ไปช่วยคน บอกลูก เงินตรงนี้ลูกให้แม่หรือยัง ถ้าให้แม่แล้วอ่ะมันเป็นของแม่ แม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปใช้อย่างอื่นได้ไหมหรืออย่างงู้นอย่างนี้ได้ไหมหรือถ้าหากว่ายังห่วงยังห่วงนะลูกก็เอากลับ แต่ถ้าหากลูกไม่สบายใจ มาหลังๆเขาก็ได้คิดเลยว่า เอาที่คุณแม่สบายใจเอาไปเลยอันนั้นให้แล้วเอาไปทำอะไรก็ทำแต่ว่า ลูกเป็นห่วงนะดูแลตัวเองบ้างทานอาหารบ้าง ดูแลตัวเองบ้างอะไรเงี้ยก็รับปากเขาแต่ว่าแม่อยากจะทำบุญอยากช่วยนู่นช่วยนี่ก็ก็อย่าว่ากันนะขอ อันนั้นมันเป็นความสุขของแม่อืมก็จะบอกเขาอย่างนี้เขาเข้าใจกันเลยเดี๋ยวนี้ ลูกๆเข้าใจ ว่าถ้าอยากให้ก็ให้มาแต่ถ้าให้แล้วเป็นห่วงอยู่ว่า เดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่ไม่ให้หรอกนี้ ไม่ไม่ต้องให้ <laughs> เป็นอย่างนั้นหาเองก็ได้ประมาณเนี้ยเนี่ยอาจารย์ก็เหมือนกันอย่างกาแฟเนี่ย กาแฟเรารู้ว่าอันนี้เราเราลูกไม่ต้องห่วงละเมื่อก่อนแม่ก็เดินตุ้มตาตุ้มตุ้ยไปไหนก็จะต้องจูงกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจูงเดินได้วิ่งได้วิ่งเหยาะๆได้ ไปไหนสบายสบายไม่ต้องห่วงกันเลยเนาะอันนี้เรา กาแฟลดความอ้วนเราลดได้จริงๆอาจารย์ตอนนี้เหลือหกสิบเนาะหกสิบหน่อยๆบางทีก็ขึ้นบ้างบ้าง ลดลงบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าน้ำหนักคงที่คงเดิม ดีมากๆใครสนใจอยากจะลดพุงหมาน้อยอยากจะไม่อยากจะพุงออฟไซด์ก็ทานได้เป็นผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดพี่น้องทานดีมากๆแล้วก็วิตามินซีเนี่ย แก้อนุมูลอิสระทั้งหลายพวกไวรัสทั้งหลายที่มันแปลกปลอมเข้ามาทานวิตามินซีเนี่ยมันจะไปลด <coughs> มันจะเป็นด่างไปลดกรดทั้งหลายเนาะ พี่น้องเราไปไหนเราไม่ต้องมาให้ใครจูงเดินแบบสบายสบายแคลเซียมดีวิตามินดีมีแคลเซียมอันเนี้ย มีหลายอย่างพี่น้องอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามาหรือว่าอยากคุยก็ทักทายเข้ามาสอบถามคุยได้นะคะเบอร์นี้ค่ะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด แปด สองเบอร์นี้นะคะเบอร์บัญชีอยากร่วมบุญหรืออยากทำอะไร อยากซื้อของอยากร่วมบุญก็มีสองเบอร์ไทยพาณิชย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เจ็ด ห้า สอง หก สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สองเบอร์นี้เท่านั้นนะคะ ดูให้ดีแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจสอบถามแอดมินได้นะคะอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามา งวดนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้พี่น้องได้ปังๆเหมือนเดิมงวดนี้ถ้าพลาดไปข้างนอกพลาดไปข้างในได้อาจารย์ก็ต้องขออภัยคืออาจารย์บอกแล้วว่าหวยคำนวณบางครั้งมันไม่ถูกไปตลอดอทั้งปีมันก็จะมีบ้างปีหนึ่งผิดครั้งสองครั้งต้องเข้าใจต้องขออภัยด้วย ก็ขอบคุณที่ยัง เชื่อใจแล้วก็ติดตามกันนะคะงวดนี้ก็จะพยายามทำเลขให้ดีที่สุดพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ